สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของวอลเลย์บอลนะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงบ่ายนะครับของวัน อังคารนะครับที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับก็มาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันเนชั่นส์ลีก 2025 นะครับที่ไปทำการแข่งขันกันที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับเมื่อช่วงวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายนที่ผ่านมาตอนนี้สาวๆก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนว่าในสนามนี้เราไม่ประสบพบเจอกับชัยชนะนะครับเป็นการแพ้ 4 นัดรวดต่อทั้งญี่ปุ่น <coughs> นะครับอิตาลีนะฮะสาธารณรัฐเช็กแล้วก็บัลแกเรียนะทำให้สถานการณ์บนตารางคะแนนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราก็ยังอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับเข้าขั้นที่ค่อนข้างอันตรายทีเดียวในการลุ้นเพื่อที่จะหนีตกชั้นในสนามสุดท้ายนะครับซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันกัน ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับโดยสาวไทยก็จะไปทำการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกานะครับที่แอร์ลิงตันนะครับ อ้าวหลังจากจบสนามที่2นะครับวันนี้ก็มาพูดถึง4สิ่งหรือว่า4เรื่องที่มองเห็นนะครับเกิดขึ้นในการแข่งขันเนชั่นส์ลีกสนามที่2ของสาวไทยเนี่ยนะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องเฝ้าระวังหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปผมยกมาให้4ประเด็นด้วยกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างคุณผู้ชมก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็อย่างน้อยๆสนามนี้ถึงเราจะแพ้นะครับแต่เราก็ได้เห็นความเป็นเลือดนักสู้ของน้องนักกีฬาทุกคนนะครับไล่กันมาตั้งแต่เกมที่เราเจอกับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรู้ทั้งรู้ว่าก่อนเกมเราเนี่ยก็เป็นรองนะครับซึ่งก่อนเล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาชนะมา4นัดรวดในสนามแรกแล้วเขาก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าน้องนักกีฬาทุกคนก็ได้แสดงสปิริตความเป็นนักสู้ออกมานะครับเก็บเซตจากญี่ปุ่นในช่วงเซตที่1เซตที่2ไปก่อนนะครับออกนำญี่ปุ่น2-0 เซตนะครับแต่ว่า ปลายทางเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้แต่ก็ต้อง ชื่นชมนะครับในหัวจิตหัวใจของน้องๆนักกีฬานะครับที่พยายามทำกันอย่างเต็มที่นะครับเล่นในสถานะที่เป็นรองนะครับแล้วก็ เล่นในสถานะที่เสียเปรียบทุกอย่างนะครับทั้งในส่วนของฟอร์มหลังในส่วนของคุณภาพทีมแล้วก็ performance ส่วนตัวของนักกีฬาแต่ก็ ยังทำกับญี่ปุ่นได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เกือบจะได้แมตช์นั้นมาด้วยนะฮะเรียกได้ว่าถ้าวันนั้นเราได้เกมที่เราชนะญี่ปุ่นได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สร้างความฮือฮาได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับการที่จะโค่นทีมอันดับ1ของลีกณเวลานั้นได้นะครับแต่เราก็เป็นทีมแรกนะครับที่ตีเซตญี่ปุ่นแตกแล้วก็ตีแต้มญี่ปุ่นมาแตกในรายการนี้อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมความเป็นเรื่องนักสู้ของน้องทุกคนนะครับตลอดจนเกมในนัดที่4นะครับที่เราเจอกับทางของทีมชาติบัลแกเรียนะครับ ก็เป็นเกมสำคัญที่เราประเมินกันไว้ว่าเราต้องการเก็บชัยชนะนัดนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะ สร้างโอกาสในการที่จะอยู่ต่อ แล้วก็หนีกลุ่มท้ายตารางขึ้นมาให้ได้นะครับนัดนี้เราตามหลังบัลแกเรียไปก่อน0-2 เซตนะครับ เซตที่3เนี่ยเราตามหลัง6-12นะครับ แต่ว่าน้องๆทุกคนก็แสดงความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจและร่างกายออกมานะครับว่าเราไม่ท้อถอยนะครับเราตามหลัง0-2ตามหลัง6-12เนี่ยผมเองยังไม่รู้เลยในฐานะที่ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นโค้ชเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงจะปรับยังไงจะบิวน้องๆนักกีฬายังไงแต่วันนั้นเองเนี่ยน้องๆก็ทำกันได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาคืนบัลแกเรียได้ในเซตที่3และเซตที่4นะครับลากบัลแกเรียไปเล่นในเซตที่5ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันในปลายทางเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะนั้นกลับมานะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็น1แต้มที่สำคัญมากๆนะครับ เช่นเดียวกันกับในวันที่เจอกับญี่ปุ่นนั่นก็เป็น1แต้มที่สำคัญมากๆที่ทำให้เรายังสามารถที่จะมีคะแนนที่เหนือกว่าเกาหลีใต้ในเวลานี้นะครับนี่ก็คือความยอดเยี่ยมในความเป็นเลือดนักสู้ของน้องนักกีฬาทุกคนนะครับ เรื่องที่2ครับคือได้เห็นกลุ่มผู้เล่นสำรองแล้วก็ดาวรุ่งเนี่ย ได้มีโอกาสได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่นะครับจริงๆเรื่องของดาวรุ่งเนี่ยเราเห็นกันตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวริศาศรีทาเลิศนะครับดลพรสินโพแกรัตคำวงนะครับหรือว่าคนอื่นๆนะครับแต่ว่าสนามนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ กลุ่มผู้เล่นสำรองทุกคนนะครับเมื่อมีโอกาสและได้รับโอกาส ทุกคนพร้อมใส่สุดทุ่มเทสะพัดและกำลังทั้งร่างกายและจิตใจนะครับในการที่จะ พยายามที่จะพลิกผลการแข่งขันของสาวไทยให้ได้นะครับไม่ว่าในเวลานั้นเนี่ยจะอยู่ในสถานะที่กำลังดีหรือว่ากำลังเพียงพ้ำกำลังเป็นต่อหรือกำลังเป็นรองก็ตามนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในสนามนี้เนี่ยนะฮะบริษัทศรีทาเลิศก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ น้องออมศศิประพรจันทวิสูตรนะครับที่มีโอกาสได้ลงเล่นในนัดระหว่างทางด้านของเช็กกับบัลแกเรียนะครับทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้ถูกวางว่าจะให้มาเป็นตัวหลักในการทำคะแนนนะครับแต่ว่า พอมีโอกาสหลังจากที่หัวเสาคนอื่นๆเนี่ยทั้งชัชชุอรโมกศรีอัชราพรคงยศนะครับแล้วก็ยูฟ่าดลพรเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับแบ่งเป็นเล่นไม่ได้ด้วยการบาดเจ็บแล้วก็เล่นไม่ได้ในเรื่องของผลงานฟอร์มการเล่นเนี่ย ก็เป็นคิวของศศิภาพรที่รอโอกาสนี้เป็นคนสุดท้ายนะครับคือออมก่อนนี้ได้ลงตลอดแต่เขาไม่ได้ถูกวางว่าจะให้เป็นตัวทำคะแนนนะครับเขาถูกวางให้เป็นสาย support อยู่แดนหลังคอยรับบอลแล้วลงมาเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับแล้วก็เพิ่มหน้าบล็อก แต่ด้วยผลงานที่ดีในช่วงเซตกว่าๆที่เจอกับเช็คครับตีได้นะครับระเบิดบล็อกได้นะครับทำให้โค้ชออสให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อในเกมกับบัลแกเรียนะครับแล้ว ออมเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็มีโอกาสขึ้นตีทำคะแนนได้หลายต่อหลายครั้งนะครับช่วยทีมได้พอสมควรนะครับทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำนะครับยกระดับมาตรฐานการเล่นของตัวเองขึ้นมานะครับกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้พอสมควรแม้ทีมจะไม่ชนะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเกมระหว่างทางด้านของบัลแกเรียเองเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ออมเนี่ย แล้วก็โมเมธนัชชาซึ่งเป็นเหล่าผู้เล่นสำรองที่ขึ้นมาช่วยทีมสาวไทยในวันนั้นเนี่ย เราอาจจะไปไม่ถึงเซตที่ 5 ก็ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนครับที่เป็นผู้เล่นสำรองแล้วขึ้นมาแล้วช่วยทีมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นศศิภาพรเองนะครับ น้องโบไกรรัตน์ขุนเมืองน้องโมเมธนัชชาสุขสดนุกนิกณัฐนิชาใจแสนนะครับเหล่านี้ก็คือผู้เล่นที่สตาร์ทจากมานั่งสำรองทั้งนั้นนะครับแล้วก็ลงมาสร้างความแตกต่างให้กับเกมได้จะเห็นได้ว่ารายการนี้เนี่ยสำรองทุกคนเนี่ยนะครับ รอโอกาสแล้วไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นผิดหวัง ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นพลาดพลั้งแม้แต่คนเดียวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องดีๆที่น้องๆนักกีฬาที่เล่นวอลเลย์บอลในปัจจุบันก็ดูเอาไว้นะครับว่าผู้เล่นสำรองมันมีค่าเสมอนะครับมันมีคุณค่าเสมอสำหรับการเฝ้ารอโอกาสและบางครั้งโอกาสมันมาแล้วถ้าคุณทำได้เนี่ย มันก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปทั้งชีวิตก็ได้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าในสนามหน้าเนี่ยกลุ่มผู้เล่นสำรองเหล่านี้เนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นมา มากน้อยขนาดไหนนะครับ ในส่วนของประเด็นต่อมานะครับเรื่องที่3คือตอนนี้โอกาสรอดตกชั้นของเราก็ถือว่าเปิดกว้างอยู่แม้ว่ามันจะเครียดสักนิดนึงนะครับเนื่องด้วยผลการแข่งขันในเกมนัดสุดท้ายของสนามที่2เนี่ย ทั้งเกาหลีใต้เองแล้วก็เซอร์เบียเองเนี่ยก็ ยังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้เราก็หวาดเสียวเสียวไส้กันมากในเกมคู่ระหว่างทางด้านของเกาหลีใต้กับโดมินิกันนะครับที่ฟัดกันไปถึง5เซตนะครับ <coughs> ทำให้ทางด้านของ เกาหลีใต้ที่แพ้โดมินิกันไป2-3แล้วเนี่ยคะแนนยังหยุดอยู่ที่4คะแนนและจำนวนนัดชนะเนี่ย ออกคะแนนมีเพิ่มมาเป็น4คะแนนแล้วก็จำนวนนัดชนะเนี่ย ยังหยุดอยู่ที่1นัดนะครับเท่ากับเราในตอนนี้นะฮะก็ยังทำให้เกาหลีใต้ยังแซงเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาว่ากันในสนามสุดท้ายว่าจะเป็นยังไงนะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านของเซอร์เบียที่ในเกมนัดสุดท้ายเนี่ย พวกเขาเล่นในบ้านแล้วก็แพ้กับโปแลนด์ไป1-3นะครับนั่นทำให้ตอนนี้เซอร์เบียเป็นทีมเดียวของ VNL 2025 นะครับของฝั่งหญิงที่ยังไม่ชนะใครมีอยู่5คะแนนนะครับ ทางด้านของแคนาดาเองนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าทีมกำลังมีปัญหานะครับจากการขาดคิราฟานไลท์ที่เล่นสนามแรกแล้วก็ ถูกห้ามแข่งนะครับเนื่องด้วยของเรื่องของสารกระตุ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของอเล็กซ่าเกรย์ที่ต้องยอมรับว่าทีมเองก็ น่าจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดแล้วแหละนะครับที่แม้อเล็กซ่าเกรย์เองจะขออนุญาตไม่เล่นในรายการนี้แต่การใส่ชื่อเข้ามาเพิ่มสักคนหนึ่งใน1ใน30เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะว่าสถานการณ์ของทีมตอนนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายเหมือนกันในการที่จะดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับ ที่สุดแล้วการหนีการตกชั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแคนาดาไทยเกาหลีใต้แล้วก็เซอร์เบียแล้วครับในเวลานี้ว่าใครที่จะเป็น1ทีมที่จะต้องล่วงหล่นชั้นในฤดูกาลนี้แต่อย่างน้อยๆโอกาสของไทยก็ยังมีเกาะคุ้มกันอยู่ จากเกาหลีใต้1คะแนนนะครับแล้วเกาะคุ้มกันอยู่จากทางด้านของเซอร์เบียด้วยจำนวนชัยชนะ1เกมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนในสัปดาห์สุดท้ายที่อาร์ลิงตันสหรัฐอเมริกานะครับ ประเด็นที่4ครับคือหลังจากนี้เราต้องรู้ตัวเองแล้วนะครับว่าทีมชาติไทยไม่ใช่ชาติที่เหนือกว่าใครในระดับโลกอีกแล้วนะครับการเจอกับทุกทีม เรามีโอกาสชนะ แล้วก็แพ้ได้ทั้งหมดแล้วจากผลการแข่งขันที่ออกมาในสนามที่2เรามีโอกาสชนะญี่ปุ่นได้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะแพ้เช็กรวมทั้งบัลแกเรียได้ เรื่องของสถิติช่วงหลังอาจจะเอามาเทียบอะไรแทบจะไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับด้วยการที่ตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะยังหาจุดลงตัวไม่เจอนะครับเราเป็นทีมที่เปลี่ยน line-up เยอะที่สุดใน VNL ฤดูกาลนี้นะครับยังหาจุดที่เป็นจุด ลงตัวแล้วก็จุดเสถียร stable ของทีมไม่เจอนะครับไม่ว่าเราจะเจอกับใครครับในสนามที่4นะครับทั้งทางด้านของสหรัฐเยอรมันนะครับ โดมินิกันและแคนาดานะครับอยากบอกให้รู้ว่าเราไม่ได้เหนือกว่าใครอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วเราก็คงต้องทำงานทำการบ้านอย่างหนักนะครับหากหวังจะเก็บชัยชนะเหนือชาติใดก็ตามที่เป็นชาติที่ลงเล่นในรายการระดับโลกต่อไปนี้นะครับรายการ VNL จะเป็น บทเรียนชั้นดีนะครับในการที่เราจะต้องเตรียมทีมเล่นในรายการต่อๆไปนะครับเช่นเดียวกันกับในรายการในระดับเอเชียและอาเซียนด้วยนะครับเราจะต้องมีความมั่นใจและมุ่งมั่นมากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือ4สิ่งนะครับที่ผมเห็น เป็นประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่เราจบการแข่งขันในสนามที่2ใน VNL ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะมาพูดต่อนะครับเจาะผลงานของผู้เล่นรายบุคคลหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าช่องของเราเนี่ย <laughs> ยอดตกมากนะครับมันเกิดจากอัลกอริทึมของ YouTube ที่เราไปไลฟ์สดแล้วยอดไลฟ์สดมันดีมันก็เลยมาบิดในส่วนของยอดคลิปแห้งของเราก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วยกันติดตามคลิปของเรานะครับกดไลค์ให้คลิปเราเยอะๆนิดนึงขอกดไลค์เนี่ยเป็นค่าตั๋วในการมาดูคลิปของเรานะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ใครกดแชร์ให้ได้เนี่ยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับฝากตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ยอดคลิปแห้งตกจริงๆคนทำก็กำลังใจห่อเหี่ยวมากๆฝากเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ